สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทำยาแก้ไอนะคะ กล้วยดิบ กล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้คือล้างมาแล้วนะคะ ที่เป็นรอยดำๆเนี่ยก็ใช้สกอตไบรท์ล้างขูดออกอย่างดีแล้ว แต่ก็ไม่ออก ก็คิดว่าน่าจะสะอาดล้างหลายน้ำแล้วนะคะ เราได้มาแบบนี้แล้วเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอาทั้งเปลือกเลยนะคะ ทำเป็นพอคำไว้สำหรับคลุกกับเกลือ จะใช้เกลืออะไรก็ได้ เกลือขาว เกลือชมพู เกลือดำก็ได้นะคะ คลุกเคล้าไว้เคี้ยวทานนะคะ สำหรับคนที่ไอไม่หายลองดูนะคะ เคี้ยวทานเรื่อยๆได้เลย ทั้งวันเลยค่ะ สำหรับ ตัวผู้ทำนะคะ คือติดโควิดมาแล้วก็ไอ ไอไม่หยุด ทานยาอะไรก็ไม่หาย แต่มาหยุดแล้วมาดีขึ้นกับกล้วยดิบค่ะ กล้วยดิบคลุกเคล้ากับเกลือเคี้ยวทานนะคะ ลองดูนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้ากับเกลือ เพื่อที่จะได้ตักเคี้ยวให้ละเอียดแล้วกลืนนะคะ ทานไปเรื่อยๆนะคะ สารของกล้วยดิบเนี่ยค่ะจะไปเคลือบนะคะ ในลำคอเรา แล้วทำให้เรา ไม่ไอ ไอจะค่อยๆลดหายไปเลยค่ะ ผู้ทำได้ลองมาแล้วนะคะ ก็เลยมาบอกต่อนะคะ ใส่เกลือพอประมาณ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จะเค็ม แค่นี้พอค่ะนะคะ แล้วก็คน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  เคี่ยวทานเล่นๆนะคะ ถ้าคิดว่ายังฝาดอยู่ ก็เติมเกลือได้อีก แต่อย่าให้เค็มมากนะคะ ตักเคี้ยวลองไปทำดูนะคะ ลองทานดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ